ไปดูเรื่องเรืออับปางครับเป็นเรือท่องเที่ยวนะครับที่พาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่หมู่เกาะบาฮามาสซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังนะครับปรากฏว่าอับปางลงกลางท้องทะเลครับทำให้ทั้งลูกเรือแล้วก็ผู้โดยสารลมเขาเรียกว่าลอยคอกลางท้องทะเลแต่ว่ามีหน่วยกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือไว้ได้เกือบทั้งหมดครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเป็นวินาทีที่ผู้โดยสารต่างกันกระโดดหนีออกจากเรือ เรือลำนี้เป็นเรือข้ามฟาก2ชั้นนะครับ ซึ่งเรือมันเริ่มเอียงแล้วก็ล่มกลางท้องทะเลในบาฮามาสครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ขณะที่เรือลำนี้กำลังเดินทางไปที่เกาะพาราไดซ์นะครับมุ่งหน้าไปยังเกาะบูรากูนนั่นเอง ในช่วงที่เกิดเหตุมีผู้โดยสารอยู่บนเรือลำนี้กว่า100คนนะครับและเหตุการณ์ในครั้งนี้ผู้โดยสารแต่ละคนเนี่ยพอเห็นเรือมันเริ่มเอียงสิ่งที่เขาทำอันนี้ก็ต้องบอกว่าชื่นชมจริงๆนะฮะต่างคนต่างไปหยิบเสื้อชูชีพก่อน แล้วก็กระโดดออกจากเรือครับหนีลงทะเลไปก่อนนะครับขณะที่ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เข้าไปช่วยเหลือผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือลำที่เกิดเหตุจนกระทั่งสามารถช่วยเหลือทุกคนได้สำเร็จครับ ส่วนสาเหตุที่เรือข้ามฟากนี้อับปางลงนะครับ เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีผู้โดยสารหญิงชาวสหรัฐอเมริกาวัย 74 ปีที่เดินทางมาพักผ่อนกับครอบครัวต้องเสียชีวิตไป1รายนะครับทีมแพทย์ได้พยายามช่วยชีวิตเอาไว้อย่างสุดความสามารถแล้วแต่ว่าสุดท้ายไม่ไหวครับ ช่วยไม่สำเร็จนะครับส่วนสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เรือลำนี้อับปางอยู่ระหว่างการสืบสวนกันต่อไป